สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมเทิงไอยวัฒน์ FC นะครับผมก็คลิปนี้ก็มารับชมรับฟังคลิปนี้เป็นข้อมูลนะเพื่อนนะเป็นข้อมูลอย่างเดียวนะเพื่อนนะผมก็จะมีตัวอย่าง ยังไม่ต้องติดต่อมาสอบถามราคาแล้วก็ เช่าซื้อนะเพื่อนเพราะว่าก็ ยังเป็นประเด็นอยู่ทั้ง สองฝั่งก็เหมือนเซียน ยัง แตกแยกยังไม่มีบทสรุปนะครับสำหรับ หลวงพ่อเดิมกุวัดพนมรอกนั้นเพื่อนนะวันนี้มาเอาข้อมูลแล้วก็ตัวอย่างคือว่าที่ผมจะพูดไปเนี่ยเป็นข้อมูลเป็นประโยชน์เพื่อนๆก็ลองรวบรวม ผมก็รวบรวมแล้วส่วนหนึ่งสำหรับที่ว่าตอนนี้ก็ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ประชุมกันกำลังว่าจะ ให้เป็น สากลหรือว่ายังไงเพื่อนๆวันนี้ผมมีประวัติหลวงพ่อเดิมประวัติ หลวงพ่อคล้ายเพื่อนๆจะได้รู้นะเอาข้อมูลตรงนี้ไปรับชมรับฟังนะเพื่อนนะก็ไปเลยนะเพื่อนนะไปกันเลยนะเพื่อนนะ นี่นะเพื่อนนะประมาณนี้นะเอาแค่ตัวอย่างเอาแค่ตัวอย่าง รับชม ตัวอย่างแล้วก็ข้อมูลไปก่อนนั้นเพื่อนนะสำหรับคลิปนี้นะสำหรับคลิปนี้นั้นเพื่อนนะเอาข้อมูลเอาตัวอย่างเอาความรู้เอาสาระไปก่อนนั้นเพื่อนนะผมก็คือว่าพระชุดนี้ก็คือว่าได้มาจาก วัดพนมรอก โดยตรงนั้นเพื่อนนะได้มาจากวัดพนมรอกโดยตรงกุวัดพนมรอก จะได้ ฟังเพื่อนๆก็ฟังหลายๆหลายๆช่องหลายๆข้อมูลคือว่า คลิปเนี้ยผมก็พยายามจะเน้นข้อมูลให้เยอะที่สุดมันจะได้แบบเป็นข้อมูลเป็นฐานสำหรับเพื่อนๆที่ว่ายังไม่รู้กูนี้แล้วก็ประวัตินะเพื่อนนะอันนี้ผมก็จะมา รวบรัดตัดตอนเอา ไวๆนะเพื่อนนะตอนนี้ก็เอาเป็น รูปแบบพระก่อนนั้นเพื่อนนะรูปแบบพระนั้นเพื่อนนะรูปแบบพระนะเพื่อนๆยังไม่ต้องไปดูตำหนิพิมพ์ทรงก็คือว่าพระชุดนี้ก็คือว่า มาจากได้มาจากวัดโดยตรงนั้นเพื่อนนะได้มาจากวัดโดยตรง ส่วนพิมพ์ที่ว่าพบเจอครั้งนี้เอามีแค่นี้ก่อนนั่นเพื่อนนะส่วน พิมพ์แขนเล็กแขนใหญ่ฐานเตี้ยฐานกลางฐานสูงอันนั้นเพื่อนๆยังไม่ต้องไปจำยังไม่ต้องไปสนใจโฟกัสอยู่ที่ว่าตอนนี้ พระกุนี้ประมาณนี้มีพิมพ์อยู่ประมาณนี้นั่นเพื่อนนะเพื่อนจะได้เข้าใจง่ายๆนั่นเพื่อนนะอันนี้เป็นพิมพ์แรกนั่นเพื่อนนะพิมพ์แรกก็เป็น พิมพ์ที่ว่า นิยมแล้วกันพิมพ์นิยมที่ว่าก็เป็น หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเดิมถ้าท่านนั่งสมาธินั่นเพื่อนนะก็ประมาณนี้นะองค์นี้ก็จะมีน้ำทองวิ่งนะเพื่อนนะ เพื่อนๆเอาข้อมูลเอาความรู้ไปก่อนนั่นเพื่อนนะส่วนเรื่อง ตอนนี้ ทาง นายกสมาคมหรือว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ ในจังหวัดนครสวรรค์เพื่อนๆฟังผมให้ดีนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการพระเครื่อง ก็ดีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ก็ดี ท่านผู้กำกับนครสวรรค์ก็ดีแล้วก็มีเซียนพระ ในจังหวัดนครสวรรค์อีกหลายท่าน ก็เพื่อนๆฟังดีนะก็กำลังประชุมหารือเพื่อที่จะผลักดันให้เป็นสากลนั้นเพื่อนนะเอาข้อมูลตรงนี้ณเวลานี้แค่นี้ก่อนนั้นเพื่อนนะณเวลานี้ก็คือว่าก็พูดตรงๆภาษาชาวบ้านเลยนะผมเพื่อนๆจะได้เข้าใจ ส่วนเรื่อง รอการยืนยันจากนายกสมาคม ประเทศไทยอันนั้นก็ต้องรอยังณ เนี่ยณวันที่ผมไลฟ์สดเนี่ยต้องรอก่อนนั้นเพื่อนนะยังต้องรอก่อนแต่ ในจังหวัดนครสวรรค์ก็คือว่ายอมรับทั้งหมดแล้วนั้นเพื่อนนะไม่ว่าจะคนในวงการ ผู้หลักผู้ใหญ่ มานี้นั่นเพื่อนนะตอนนี้ก็คือว่ายังไม่ต้องโทรมาสอบถามยังไม่ต้อง โทรมาขอเช่านั้นเพื่อนนะให้พระ เป็นสากลแล้วก็ยอมรับ ทั้งนายกสมาคม พระเครื่องแห่งประเทศไทยแล้วก็ นายกสมาคมต่างๆนะเพื่อนนะนี่เป็นพิมพ์แรกนะพิมพ์แรก เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนั่นเพื่อนนะอันนี้ด้านหน้านะด้านหน้าอันนี้ด้านข้างนั่นเพื่อนนะ ก็จะมีวรรณะสีก็จะมีต่างกันไปเพราะว่าพระอยู่ในกุในโอ่งนั้นเพื่อนนะก็จะมีสีดำบางท่านก็เอาไปล้างอันนั้นก็ว่ากันไปนั่นเพื่อนนะส่วนนี้ด้านหลังนั่นเพื่อนนะด้านหลังนะอันนี้ใต้ฐานใต้ฐานก็จะประมาณนี้นั่นเพื่อนนะ พระชุดนี้คือว่ามาจากวัดกุวัดพนมรอกโดยตรง ผมก็เลยนำมารีวิวก่อนนั่นเพื่อนนะนำมารีวิวนั่นแหละเพื่อนๆจะได้รู้ว่า มีรูปแบบพระอะไรมั่งตอนนี้อันนี้หลวงพ่อเดิมหล่อหลวงพ่อเดิมนะเป็นพระหล่อนั่นเพื่อนนะเพราะฉะนั้น เพื่อนๆที่ว่าดูพระหล่อเป็นจะรู้อยู่แล้วคือว่าผิวจะไม่เรียบนั่นเองนะคือว่าพระหล่อนั่นเพื่อนนะ อันนี้ผ่านไปส่วนพิมพ์ที่สองก็จะเป็น หลวงพ่อคล้ายนั่นเพื่อนนะอันนี้หลวงพ่อคล้ายก็คือว่า อยู่เป็นเจ้าอาวาสเดี๋ยวผมจะมา บอกประวัติท่านผมขอบอกงี้นะหลวงพ่อคล้ายองค์ท่านนี้นะ คนละองค์กับพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนั่นเพื่อนนะเพราะว่าผมเห็น FC โทรมาถามผมมั่งแล้วก็คอมเมนต์ตามเพจต่างๆไปมั่งผมขอยืนยันว่าหลวงพ่อคล้าย คนละท่านกับหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันอันนั้น พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์อันนั้น วัดสวนขันอยู่ภาคใต้นั้นเพื่อนนะอันคนละเกจิคนละท่านนั้นเพื่อนนะ เพื่อนๆจะได้เข้าใจผมถึงบอกเพื่อนๆเข้ามาชมคลิปผมน่ะเพื่อนๆเอาข้อมูลตรงนี้ไปก่อนข้อมูลที่ ชัดเจนนะตรงนี้ไปก่อนส่วนเรื่องพระ ยังยอมรับหรือไม่ยอมรับอันนั้นรอบทสรุปเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นเอาข้อมูล ไปแบบนี้ก่อนอันนี้เป็นหล่อนะหล่อหลวงพ่อคล้าย อันนี้ หล่อหลวงพ่อคล้ายนะอันนี้ ใต้ฐานนี่นั่นเพื่อนนะ นี่ใต้ฐานประมาณนี้นั่นเพื่อนนะ ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะ องค์จะเล็กกว่าหล่อหลวงพ่อเดิมนะเพื่อนเพื่อนนะนี่นะองค์จะเล็กกว่านะ นี่นะเพื่อนเอาข้อมูลเอาตัวอย่างไปก่อนนะอันนี้ผ่านไปพิมพ์ที่2ส่วนพิมพ์ที่3พิมพ์ที่3นี่ก็จะเป็นปิดตานี่นะเป็นพระปิดตานั้นเพื่อนนะ เป็นพระปิดตานี้คือว่าพบเจอก็คือว่าเป็น2พิมพ์2บล็อกนั่นเอง ก็คือว่ามีบล็อกมีพิมพ์ยันนูนเนี่ยแยกกันด้านหลังนี่นั่นเพื่อนนะอันนี้ก็จะเป็นยันนูนนั่นเพื่อนนะนี่นะอันนี้เขาเรียกยันนูนก็จะนูนขึ้นมาง่ายๆไม่ต้องซับซ้อนไม่ต้องจำเยอะ นี่ใต้ฐาน นี่ใต้ฐานก็จะประมาณนี้นั่นเพื่อนนะ นี่นะอันนี้เป็นพิมพ์ที่3นะเพื่อนนะอันนี้นี่นะพระหล่อนะจะมีคราบผิวจะขรุขระแบบนี้อันนี้พระปิดตาส่วน พิมพ์ที่4พิมพ์ที่4ก็จะเป็น ยันจมยันจมก็คือว่าไม่นูนนั่นเพื่อนนะก็จะเป็น ร่องลึกลงไปแบบนี้นะร่องลึกประมาณแต่เป็นตัวยัน ยันตัวเนี้ยยันตัวเดียวกันนั่นเพื่อนนะผมจะมาเทียบให้ดูนั่นเพื่อนนะ อันนี้เพื่อนดูนี่ ยันนูนยันนูนกับยันจมเนี่ยจะประมาณนี้นั่นเพื่อนนะ ทั้งหมดคือว่ามีแค่นี้นั่นเพื่อนนะ มีแค่นี้เอาแค่นี้ก่อนส่วน แยกบล็อกแยกพิมพ์นั้นเพื่อนยังไม่ต้องไปจดจำเอาแค่นี้ก่อนมีแค่4พิมพ์ในนี่นั้นเพื่อนนะมีแค่4พิมพ์นะสำหรับกุวัดพนมรอกนั้นเพื่อนนะนครสวรรค์นั่นเพื่อนนะ มีแค่นี้นะเพื่อนนะทีนี้ นี่นั้นเพื่อนนะมีแค่นี้นั้นเพื่อนจำไว้แค่นี้แค่นี้พอ นี่ตอนนี้มีแค่นี้อยู่นั้นเพื่อนนะ ยังไม่ต้องไปจดจำยังไม่ต้องไปแยกพิมพ์นั่นเพื่อนนะเดี๋ยวเพื่อนจะงงเพื่อนพยายามฟังข้อมูลผมก็จะอัปเดตข้อมูลให้ชัดเจนที่สุดวันนี้ก็คือว่าพูดแบบเป็นกลางอยู่ยังเป็นกลางอยู่นั่นเพื่อนนะก็คือว่าณเวลานี้นะ วันเนี้ยสิ้นเดือนเนี้ยผมเนี่ยคลิปนี้อยู่ประมาณปลายเดือนพอดี ก็คือว่า ทางผู้หลักผู้ใหญ่ ทางนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์พูดง่ายเซียนพระผู้ใหญ่บ้านกำนันแล้วก็ผู้ว่าผู้กำกับ ท่านยืนยันรับรองคือว่าท่านไปตรวจสอบแล้วก็คือว่า ก็กลัวจะมีการหลอกลวงหรือว่าอะไรเงี้ยก็ไปดูพระดูอะไรแล้วก็คือว่าทาง จังหวัดผู้หลักผู้ใหญ่กำลังหารือปรึกษาประชุมอยู่นั่นเพื่อนนะทีนี้ เพื่อนๆมาฟังข้อมูล เพื่อนๆจะได้รู้ว่า หลวงพ่อ อย่าง กุวัดพนมรอกนี้นั่นเพื่อนนะ แต่กุวันที่3นะเดือนนี้แหละเดือนพฤษภานี่นะเพื่อนนะเวลาประมาณเที่ยงนั้นเพื่อนนี่เอาข้อมูลไปเข้าโดยเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนะก็คือว่าพระครูใบดีกานะเพื่อนนะกันตะพลนั้นเพื่อนนะเจ้าวาด และก็เป็นเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะพนมเศษด้วยนั่นเพื่อนนะทีนี้ได้ทำการรื้อถอนพื้นโบสถ์เพื่อนก็รู้อยู่แล้วนะก็ฟังไปอีกครั้งหนึ่งจะได้ประโยชน์แน่นๆนั่นเพื่อนนะก็ได้ไป พบเจอพระ จำนวนหนึ่งที่ว่าอยู่ในโอ่งนะเพื่อนนะอยู่ในโอ่งนะเพื่อนนะก็มี สี่พิมพ์นี่แหละที่ว่าผมเอ่ยไปเนี่ยอยู่ในมือผมเนี่ยนั่นเพื่อนนะก็คือว่า ทั้งหมดนี้ก็อยู่หลักหมื่นนั่นเพื่อนนะประมาณ10,000 กว่าองค์นั่นเพื่อนนะก็จะมีองค์ใหญ่ก็จะมีหลวงพ่อเดิมหล่อจะมีองค์เดียวนั่นเพื่อนนะอันนั้นก็คือว่า อยู่ที่วัดก็เพื่อนๆก็ไป รับชมได้นั่นเพื่อนนะอันนั้นเป็น รูปหล่อองค์ใหญ่ประมาณ เท่าหน้าตักบูชานั่นเพื่อนนะทีนี้ เพื่อนๆมาดู โบสถ์หลังนี้นะก็คือว่าเอาอันนี้เอาประวัติโบสถ์นั่นเพื่อนนะโบสถ์หลังนี้นะไม่เกี่ยวกับพระนะ เพราะว่าพระกับโบสถ์เอาเพื่อนเดี๋ยวจะงงเอาความรู้ตรงนี้ก่อนโบสถ์หลังนี้ก็คือว่าสร้างตั้งแต่ปี 2468 นั่นเพื่อนนะแล้วเสร็จในปีพ.ศ. 2471 นั่นเพื่อนนะ ทีนี้อันนี้โบสถ์นะ ทีนี้ โบสถ์หลังนี้ก็คือว่าจัดสร้างก็คือว่าเหมือนกับเกจิก็คือมีหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อคล้ายซึ่งท่านก็เป็นสหมิกกันก็พูดง่ายภาษาชาวบ้านนั้นเพื่อนนะก็เป็น พี่น้องเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องนะหลวงพ่อเดิมนี่ก็จะแก่กว่าประมาณ10กว่าปีนั่นเพื่อนนะ ส่วนหลวงพ่อคล้ายก็จะอ่อนกว่านั่นเพื่อนนะอายุนะหมายถึงอายุนั่นเพื่อนนะทีนี้วัดพนมรอกหลังนี้ก็คือว่าได้ จัดสร้างโดยสองเกจิก็คือหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อคล้ายก็ร่วมกันจัดสร้างบูรณะมานะจนถึงทุกวันนี้ก็มีการบูรณะซ่อมแซมยกพื้นก็ตามที่เป็นข่าวนั้นเพื่อนนะทีนี้ เพื่อนๆมาดูประวัตินั้นเพื่อนนะประวัติหลวงพ่อเดิมนั้นเพื่อนนะ เพื่อนๆจะได้มีความรู้ประวัติหลวงพ่อเดิมเพื่อนๆรู้อยู่แล้วนั้นเพื่อนนะผมก็จะมาบอกคร่าวๆอีกรอบหนึ่งนั้นเพื่อนนะเพื่อนจะได้ความรู้ไปในคลิปนี้นั้นเพื่อนนะ ประวัติหลวงพ่อเดิมคร่าวๆนั้นเพื่อนนะก็คือประวัติหลวงพ่อเดิมพุทธสโลนั้นเพื่อนนะ ก็คือว่าอยู่วัดหนองโพเป็นเจ้าวัดวัดหนองโพนั้นเพื่อนนะจังหวัดนครสวรรค์นะ ชื่อท่านเต็มๆก็คือว่าพระครูนิวาสธรรมขันธ์นั่นเพื่อนนะถ้าเอ่ยชื่อนี้ บางท่านก็ไม่รู้จักก็คือว่าต้องเอ่ยว่าหลวงพ่อเดิมพุทธสโลนี่ก็คือฉายาท่านจะรู้จักกันทั่วประเทศนะก็ เป็นฉายาของท่านก็คือเทพเจ้าแห่งนครสวรรค์นั้นเพื่อนนะก็คือว่าที่ว่าโด่งดังชื่อเสียงก็คือว่าเป็น เกจิที่มีพลังจิตคือว่าเป็น ผู้สร้างมีดหมอที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทยนั่นเพื่อนนะท่านมีลูกศิษย์ลูกหาที่โด่งดังมากมายอาทิเช่นอันนี้ลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมนั่นเพื่อนนะหลวงพ่อเดิมพุทธสโล เจ้าวัดวัดหนองโพนะ ที่ว่าดังๆก็คือหลวงพ่อกันนะเพื่อนนะหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะเพื่อนนี้ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมนะ ต่อมาก็เป็นคือว่าหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามอันนี้รู้จักกันทั้งประเทศอยู่แล้วนั่นเพื่อนนะต่อไปก็คือว่าหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญนี่ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมแล้วก็มีหลวงพ่อจรัญ ทิตะธัมโมอันนี้วัดอัมพวันเพื่อนๆก็รู้จักอยู่แล้วที่เอ่ยมานี่ก็คือว่าเป็นเกจิระดับต้นๆของประเทศไทยนั่นเพื่อนนะอันนี้ประวัติคร่าวๆของหลวงพ่อเดิมนะก็คือว่าท่านเกิด วันที่6กุมภาพันธ์พ.ศ. 2404นะก็คือว่า2404อันนี้คือว่าท่านเกิดนะก็คือว่าท่านอุปสมบทวันที่31นั้นเพื่อนนะ31ตุลาคมพ.ศ. 2423นั้นเพื่อนนะ ที่อยู่ก็คือว่าท่านอยู่ที่วัดหนองโพนครสวรรค์เป็นเจ้าวาดนั้นเพื่อนนะแล้วก็ท่านได้ละสังขารไปในวันที่22พฤษภาคมนั้นเพื่อนนะพ.ศ. 2494 อายุท่านก็90ปีพรรษาที่70นั้นเพื่อนนะอันนี้คือว่าเป็นประวัติคร่าวๆของหลวงพ่อเดิมพุทธสโลนั้นเพื่อนนะคือว่าเพื่อนรู้อยู่แล้วนะเพื่อนๆทีนี้ ที่หลายคนไม่รู้ยังสับสนอยู่ทีนี้ผมจะมาบอกประวัติ หลวงพ่อคล้ายนั้นเพื่อนนะคือว่า เกจิคนละท่านกับพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะ เพื่อนๆผมบอกงี้นะคนละท่านคนละเกจินะเพื่อนๆจะได้เข้าใจประวัติของท่านนะหลวงพ่อคล้ายจันทโชโตนั่นเพื่อนนะก็คือว่าชื่อท่านเต็มๆก็คือว่าพระนิพันธ์ธรรมาจารย์นั่นเพื่อนนะนี่คือว่า หลวงพ่อคล้ายจันทโชโตนั่นเพื่อนนะ ก็คือว่าเป็นอดีตเจ้าวาดวัดพนมรอกตำบลพนมรอกอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะ คือว่าท่านพื้นเพน่ะท่านเกิดเป็นคนพนมรอกเป็นคนนครสวรรค์ก็คือว่าเกิด ในสกุลอนุวัฒน์นั่นเพื่อนนะ ก็คือเกิดวันอังคารขึ้น3ค่ำนั้นเพื่อนนะขึ้น3ค่ำเดือน9ปีฉลูก็คือวันที่16สิงหาคมพ.ศ. 2420 นะ ท่านเกิดท่านเป็นคนที่นี่แหละมีพี่น้องร่วม8คนนั่นเพื่อนนะทีนี้ก็คือว่าโยมบิดาของท่านก็คือโยมพ่อรอดนั่นเพื่อนนะส่วนโยมมารดาของท่านก็คือโยมแม่อ่องนามสกุลอนุวัฒน์นั่นเพื่อนนะ ทีนี้ ประวัติการบวชของท่านนั้นเพื่อนนะ ท่านได้ อุปสมบทนั่นเพื่อนนะก็คือบวชเนี่ย ท่านอุปสมบทบวช พรรษาแรกก็คือบวชอยู่ที่วัดพนมรอกที่นี่แหละที่ว่าเป็นกุ วัด นี่แหละกุแตกที่วัดพนมรอกนี่ครับคือว่า ท่านบวชก็คือมีพระอุปชาพระอุปชาของท่านนะคือว่าพระอาจารย์ผู้นะวัดทับกิจนั้นเพื่อนนะถ้าผมอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยนะ ทีนี้ก็พระกรรมวาจาจารย์ก็พระอาจารย์เงิน วัดพระปางเหลือง ทีนี้พระอนุสาวนาจารย์ของท่านนะก็คือพระอาจารย์เทศวัดสะทะเลนั่นเพื่อนนะทีนี้ก็ ท่านก็ได้เล่าเรียนพรรษาแรกเรียนปริยธรรมภาษาบาลีที่วัดทุ่งแก้วนั้นเพื่อนนะจังหวัดอุทัยธานีพ.ศ. 2411นะท่านไปศึกษาที่วัดทุ่งแก้วนั้นเพื่อนนะต่อมาพ.ศ. 2412นะก็คือว่าปีถัดมาท่านก็ย้ายไปจำพรรษา ที่วัดหนองโพอำเภอพยุหคีรีในสมัยนั้นนั่นเพื่อนนะ ในสมัยปี 2412นะ ทีนี้ ถัดมาในปีพ.ศ. 2413 ท่านย้ายไปจำพรรษาที่วัดจอมคีรีนั่นเพื่อนนะวัดจอมบุรีนาคพจน์นั่นเพื่อนนะ ถ้าผมอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยนั่นเพื่อนนะอยู่ในอำเภอเมืองนั่นเพื่อนนะอยู่ที่อำเภอเมืองก็วัดเขาเนี่ยชาวบ้านจะเรียกว่าวัดเขานั่นเพื่อนนะในปีถัดมาพ.ศ. 2444 ท่านมาเป็นเจ้าวาดวัดเนี่ยก็คือว่าญาติโยมนิมนต์ให้มา จำพรรษาแล้วก็เป็น เจ้าวาดวัดพนมรอก จนถึงพ.ศ. 2490 นั้นเพื่อนนะ ถึงพ.ศ. 2490 นั้นเพื่อนฟังแล้วก็เข้าใจด้วยนั้นเพื่อนทีนี้ ในปีพ.ศ. 2490 นั้นเพื่อนนะท่านย้ายไปจำ พรรษาที่วัดสามยารามอำเภอท่าตะโกแล้วก็เป็นเจ้าคณะอำเภอท่าตะโกจนท่านมรณภาพที่นั่นนั้นเพื่อนนะ ท่านก็มรณภาพไปด้วย โรคชรานั้นเพื่อนนะก็ณวัดสามยารามนั้นเพื่อนนะในวันที่30พฤศจิกายนพ.ศ. 2500 นั้นเพื่อนนะเวลาประมาณ2ทุ่ม สิริอายุท่านก็80ปีพรรษาที่60นั้นเพื่อนนะ จะเห็นได้ว่าหลวงพ่อเดิมท่านเกิดอันนี้ผมสรุปให้นะหลวงพ่อเดิมท่านเกิด2404หลวงพ่อคล้ายจันทโชโตท่านเกิด2420อายุห่างกัน16ปีแต่ท่านก็เรียนวิชา ครูบาอาจารย์ ท่านเดียวกันนั่นเพื่อนนะ ผมต้องบอกว่าเนี่ยเพื่อนเข้ามาคลิปเนี้ยเพื่อนๆดูเลยเพื่อนๆได้ประโยชน์ได้สาระได้ข้อมูลตรงนี้นั่นเพื่อนนะก็ฝากไว้คลิปนี้เดี๋ยวถ้าเกิดมีข่าวความคืบหน้าเคลื่อนไหวยังไงผมก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะก็คือว่าคลิปนี้ยังเป็นกลางอยู่นั่นเพื่อนยังเป็นกลางอยู่พระยังเป็นกลางอยู่นั่นเพื่อนนะผมก็พูดไปโดยกลางเป็นกลางนั่นเพื่อนนะยังไม่ เข้าข้างทางใดทางหนึ่งนะผมก็นำข้อมูลรวบรวมข้อมูลณปัจจุบันมา ให้เพื่อนๆฟังเพื่อนๆจะได้มีข้อมูลตรงนี้นั่นเพื่อนนะส่วนการเช่าหาบูชาตอนนี้ถ้าเพื่อนๆท่านใดคือว่าอยากจะเก็บแล้วอยากจะเก็บแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดกลัวที่ว่าเดี๋ยว มีการรับรองจากนายก สมาคมแล้วพระจะขึ้นพระจะแพงอันนั้นก็ไม่ว่ากันก็คือว่าเพื่อนๆสามารถตอนนี้นะไปเช่าได้ที่วัดพนมรอกก็จะมีบรรดาชาวบ้าน เซียนพระนะก็มีเป็นเหมือนตลาดนัดย่อมๆตลาดนัดกุพระวัดพนมรอกเพื่อนก็ไปเช่าได้ที่นั่นส่วนราคาก็น่าจะอยู่หลักพันทั้งหมดแล้วนั่นเพื่อนนะณเวลานี้นะส่วนพิมพ์นิยม ฐานเตี้ยฐานสูงฐานกลางอันนั้นก็ว่ากันไปอีกราคาหนึ่งนั่นเพื่อนนะก็อยู่หลักพันทั้งหมดนะหลักร้อยมีนั่นเพื่อนนะ ถามว่าเก๋มีไหมตอนนี้ก็ พระยังไม่ได้การยังไม่มีการรับรองยังไม่ได้เป็นสากลนั่นเพื่อนนะก็คงยังไม่มีนั่นเพื่อนนะถ้าเพื่อนจะไปเช่าหาบูชาก็ไปเช่าได้แต่ที่ผมยังไม่มีนั่นเพื่อนนะพระชุดนี้ก็คือว่านำแค่นำมา เผยแพร่แล้วก็เป็นแนวทาง ให้เพื่อนรู้ว่ากุ วัดพนมรอกเนี่ยมีสีพิมพ์หลักๆในมือผมนี้นะแล้วก็ข้อมูลข้างต้นที่ได้เล่าไปเพื่อนๆท่านใดที่ไม่เข้าใจนั้นเพื่อนฟังเลยฟังคลิปผมฟังแต่ต้นจนจบเพื่อนจะเข้าใจ ประโยชน์สำหรับคลิปนี้นะไม่มากก็น้อยเพื่อนฟังคลิปผมจบนะรู้เรื่องกุวัดพระรอดแน่นอนครับผม ก็ฝากไว้นะครับเพื่อนช่วงนี้ก็เรืองเฮงนั่นเพื่อนนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับผมนายเทิงไอวัด FC นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ